ต้องบายบาย
วันนี้วันที่ห้ากุมภาสองห้าห้าแปด วันนี้วินตั้นครบ สาม ขวบแล้ว โตเป็นหนุ่มหรือยังนะ
ไม่ต้องเป็นหนุ่มเลย
เหรอ คนนี้ชื่อเด็กชายอะไรนะ
Chinnapat Cha-amaot
เหรอ คุณพ่อชื่ออะไรครับ
พอสวิตเอ็มโอ
แล้วคุณแม่ล่ะครับ
พอ
ภู
สวิตเอ็มโอ
คุณแม่ล่ะ คุณแม่ชื่ออะไร ภูริ
ปริทยา
นามสกุลอะไรครับ
นามสกุลชะเอ็มโอ
เหมือนใคร
เหมือน
วิน
วินตั้น
<laughs> วันนี้มีความสุขไหมครับ
มา
วันนี้สนุกไหมครับ วันนี้เป่าเค้กหรือเปล่า
บอกแค่ครับ
ร้องเพลงยังไง เป่าเค้กร้องเพลงยังไงก่อนลูก Happy Happy birthday to you ใช่ไหม ไหนร้องสิลูก ร้องได้เปล่า
แล้วใครมาแยกไอ้คนนี้
Happy ลูก
Happy birthday to you
<laughs> ความดิลูก
อยากเอ่ย
เจ้า
ไปยืมมายืม ยา พอดีก็อยู่นี้ เอาพอดีมาให้หน่อย
อืม
เอาบ้านพอดีมาป่าหนึ่ง เอาพอดีมาป่าครับ